สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็พบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวเลขของ ETH หรือว่า Ethereum นะครับว่ามีมุมมองสถานะคลื่นอะไรบ้างรวมถึงไอเดียในการเทรดของวันนี้นะครับก็หลังจากที่อัปเดตไปในสัปดาห์ก่อนนะครับก็ ราคาก็มีการเคลื่อนที่นะครับ รอบที่แล้วนะครับมองว่าราคามีโอกาสที่ ไม่ผ่านแนวต้านเห็นไหมไม่ผ่านแนวต้านที่ให้ไว้ก็คือ 1869ถึง1890 ไม่ผ่านแล้วก็ลงต่อนะครับตอนนี้ ลงมาถึง target zone ที่ให้ไว้แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะลงหาเป้าด้านล่างได้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่ได้ sell หรือว่าได้ short มาในรอบที่แล้วน่าจะพอได้อยู่ประมาณ 3% กว่า นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแผนของวันนี้กันนะครับก็เช่นเคยครับใครที่อยากได้มุมมองการแชร์แบบนี้หรือว่าไอเดียในการเทรดของคริปโตหรือว่าทองคำนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็สามารถ ทักเข้ามานะครับอยู่ในกลุ่ม LINE พูดคุยกันได้นะแบบที่แผนตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเลื่อนมาที่คำว่าแสดงเพิ่มเติมนะเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะจะมีในส่วนของตัว LINE กลุ่มพูดคุยแผนนะตรงนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางแอดมินได้จะมีการตอบ แจ้งเงื่อนไขต่างๆนะก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอแผนของทองคำให้แล้วก็รวมถึงมุมมองการเทรดของคริปโตให้ตลอดใครที่สนใจอยากจะมีเพื่อนแชร์มุมมองอยากมีไอเดียในการเทรดแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตัวนี้ฟรี นะครับส่วนใครที่ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยมีบัญชีนะครับอยากจะลองเริ่มต้นเทรดคริปโตหรือว่าทองคำก็สามารถคลิกเปิดบัญชีผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเปิดบัญชีสามารถดูตรงนี้ได้เลยเช่นกันนะครับใครที่อยากจะลอง หัดเริ่มเล่นคริปโต Forex ทองคำพวกนี้ลองได้เลยครับตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับในส่วนของใครที่เคยมีบัญชี Exness อยู่แล้วนะครับอยากจะย้ายมาอยู่ในกลุ่มด้วยกันก็สามารถทำได้ก็เพียงแจ้งไปทางแชทนะครับขอย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลข 11631383 นะทาง เจ้าที่ Exness ก็จะแนะนำให้หรือว่าสงสัยเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามในส่วนของตัวไลน์ พูดคุยแผนตรงนี้ได้ นะครับประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาดู กราฟของ Ethereum กันนะครับ Ethereum เนี่ยที่เราคุยกันรอบที่แล้วถ้าใครจำได้นะผมบอกแล้วว่า segment เนี่ยอาจจะเป็น segment ที่ 4 หรือเปล่าผมก็เลยทำเป็น ระยะเวลาให้ดูซึ่งตอนเนี้ยเราอยู่ใน segment ที่ 4 ซึ่งยังไม่รู้นะว่าเป็น 4 หรือเปล่าก็คือ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment เพื่อขึ้น segment ที่ 5 หรือเปล่า หรือว่าตรงนี้อาจจะจบแค่3 segment แล้วก็ปรับตัวลงก็ได้นะหรืออาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อได้หมดนะครับ ตอนนี้กราฟ ยังไม่ได้เฉลยขนาดนั้นก็ต้องรอกราฟให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับซึ่งส่วนตัวก็มองว่า ประมาณถ้าเกิดดูในไทม์ไลน์ตรงนี้ก็ประมาณ เดือนนี้แหละ เดือนนี้ออกไปจนถึงกลางเดือนเนี่ยน่าจะพอรู้แล้วแหละว่า ชุดของ 4 เนี่ย มีโอกาสปรับจบประมาณไหนแต่เงื่อนไขของ 4 อย่างที่ผมบอก ถ้าจะไปเทรนขาขึ้นที่ดีวัดทั้งชุดเนี่ย ส่วนตัวถ้าจะย่อลงมาเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า แนว 61.8% นะไม่ควรต่ำกว่านี้คือ 1130 ถึง 1357 เนี่ยไม่ควรลงมาทดสอบนะอาจจะอยู่ในโซนบนได้ นะครับ1503ถึงแนวฟิโบ 50% ถึง 38.2% เนี่ยเป็นโซนที่ดี ถ้าต่ำกว่า 11.8% เนี่ยเป็นโซนในการปรับไม่ดีนะครับแต่ถามว่าได้ไหมได้นะแต่ว่าไม่ควรนะมันใช้น้ำหนักของเคสขาลงมันมีน้ำหนักมากขึ้น นะครับเราก็เลยมาตามชุดนี้ต่อผมก็เลยมองว่าถ้าเราเทียบ cycle ตรงนี้แล้วเนี่ย ชุดเนี้ย ใช้เวลาประมาณกี่เดือนล่ะ1เดือน2เดือน3เดือน มา2 ถึง 3เดือนชุดนี้ก็ใช้เวลาตอนนี้นะครับ1เดือน2เดือน3เดือน4เดือนก็เวลาใกล้เคียงกันนะครับ จากชุดตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเราดูจาก time frame มันถ้าเราเอาแบบเราเวลาที่ใกล้เคียงกันใช่ไหม ใกล้เคียงกันเนี่ยผมก็เลยมองว่า ชุดเนี้ย ก็อาจจะเป็นการเด้งของถ้าจบขาเนี้ยก็ควรอาจจะขึ้นอะไรก็คือถ้าชุดนี้อาจจะเป็นการปรับ A rebound B แล้วอาจจะมีการลงขา C ถ้าดูตอนนี้ขา B ที่ทดสอบขึ้นไปเนี่ย มันมีการทิ้งไส้นะแต่ว่าเนื้อเทียนมันปิดต่ำกว่า 61.8 เห็นไหม ต่ำกว่าเนี่ยแปลว่าอาจจะระวังนะ C อาจจะมี new low แล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับชุดนี้ไม่ผิดหรือจะ C สั้นก็ได้ถ้า C สั้นเนี่ยอาจจะเข้าข่ายขึ้นปรับถ้าเป็นขึ้นปรับก็อาจจะลุ้นเป็น target zigzag ได้ถ้าเราให้น้ำหนักของซิกแซกมากกว่านะครับ โดยถ้าเกิดว่าชุดนี้ไม่ได้มีการสลับเนี่ยมันก็จะชัดเจนเลยว่ามันอาจจะเป็น diagonal ได้นะครับเพราะ diagonal เนี่ยไม่ได้บังคับว่า ต้องมีคลื่น2หรือคลื่น4ต้องมาสลับกันนะครับอันนี้ก็คือใน logic ของมันได้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรหัส3ด้วย แล้วตรงนี้ก็อาจจะเป็นรหัส3เหมือนกันเนี่ย ผมมองว่ามุมมองเนี่ยให้น้ำหนักถ้าดูให้คะแนน 80% เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตีกรอบเป็น trend line ก็อาจจะได้เทรนประมาณกรอบประมาณนี้ก็อาจจะมีโอกาส overlap ลงมาได้ ส่วนตัวมองแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาตามขา C ชุดนี้ก่อนครับขา C ชุดนี้ก่อนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ควรกินเวลานานนะถ้ากินเวลานานมากๆเนี่ยถ้า สิ้นเดือนนี้ยังไม่จบเนี่ยเดือนใหม่แล้วเดือนสิงหาแล้วเนี่ยยังไม่จบเนี่ยให้ระมัดระวังอาจจะเป็นมุมมอง อื่นได้ไม่จบเนี่ยอาจจะขึ้นต่อได้เลยนะอาจจะขึ้นต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องพัก นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามชุดนี้ต่อนะครับสิ่งที่ต้องมาตามต่อยังไม่แน่ใจนะว่าโครงสร้างตรงเนี้ยB เนี่ยจบหรือยังนะครับถ้า B จบแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นการลงของขา C ตอนนี้มันก้ำกึ่งอยู่นะครับว่า B จบหรือยัง แต่สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งผมมองว่าไซส์เนี่ยมันเริ่มมีความใหญ่นะส่วนตัวเนี่ยมองว่าน่าจะจบแล้วเราน่าจะอยู่ในขา C แล้วยกเว้นว่ามีการเบรกขึ้นไปทำ high เนี่ยเงื่อนไขนี้จะอาจจะถูกทำลายเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่ นะครับ จาก high ที่2029นั่นเดี๋ยวเราไล่ดูขา C ชุดนี้ต่อ นะครับ ในส่วนของขา C ชุดนี้ ในส่วนของขา C เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าถ้าตรงนี้คือขา A ตัวนี้คือขา B ไอ้ขา B เนี่ยมัน แรงมันน้อยมากนะมันอาจจะก้ำกึ่งว่ามันเป็นชุดเดียวกันได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าดูจากวีคเนี่ยมันยังพอก้ำกึ่งได้นะว่า B อาจจะยังไม่จบ นะครับแต่ไม่เป็นไรครับสิ่งที่เราต้องมาตามต่อก็คือเทรนขาลงชุดนี้นะครับจะบอกว่า B จบไม่จบถ้าเทรนขาลงชุดนี้ยังทำตัวดีแปลว่า B ตรงนี้อาจจะจบเราอาจจะเข้าสู่ C จริงๆแล้ว และถ้ายิ่งเด้งไม่ผ่าน high เนี่ยอาจจะเป็นการ confirm เลยว่าขา C มาแน่ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราตามต่อคือเทรนขาลงชุดเนี้ย นะครับขาลงชุดเนี้ยซึ่งถ้าเป็นขา C อาจจะเป็นรหัส5ใช่ไหม ถ้าเป็นขา B ตัวนี้มันก็คือ ขา A ตัวนี้คือ B มันคือรหัส3แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันมี ใน2 section เนี้ยมันมีเป็นซีรีส์3เหมือนกันแล้วก็คือมี1 segment 2 segment ตรงนี้เป็น segment ที่3นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูว่า segment ที่3มีโอกาสจบหรือยัง จากจุด high ตรงนี้ที่1936นะครับ ตอนนี้ถ้าเรา mark ราคานะครับ ถ้าดูจาก time frame day นะครับ ถ้าดูจาก day เนี่ย ชุดนี้มันเป็นpoly นะครับ ดูจาก day เนี่ยรู้สึกว่ามันจะ overlap เป็น segment ที่2ผมมองว่ามันเป็นชุดเดียวกันนะครับ โอเคมันได้สัดส่วนอยู่ มันได้สัดส่วนอยู่ชุดนี้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือ segment ที่3ใช่ไหม ถ้าดูจากแท่งเทียนกับตัวเนี่ย แท่งเทียนกับตัวตรงนี้เป็นแท่งแดงแล้วก็มี rebound เป็นแท่งเขียว นะครับจุดเริ่มต้นก็คืออาจจะเป็นชุดนี้นะครับถ้าเอาเรื่องแท่งเทียนมาช่วย ในการแยกนิดนึงก็ตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่1ในการลง segment ที่ ใน segment ที่3คืออาจจะลงเป็น A rebound B และทั้งหมดนี้คือขา C ก็ได้ นะครับหรือว่าทั้งหมดนี้อาจจะเป็น impulse ก็ได้ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น1นะครับตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น2นะครับ เพื่อเตรียมลงคลื่น3ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าดูจาก time frame day เนี่ยมันเหมือนมันยังเป็นชุดเดียวกันนะเนี่ยดูจากสวิงเนี่ยมันยังเหมือนเป็นชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้จะเป็นคลื่น1ก็อาจจะเป็น1เป็นปลาย cycle และอันหนึ่งอาจจะมาจบตรงนี้ของขา C นะอาจจะมีการ rebound ของคลื่น2แล้วก็ค่อยลง3 4 5ส่วนอันนี้เป็นเคสที่1ที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าระวังการ rebound แรงๆด้วยนะครับถ้าเป็นการจบ1เห็นการ rebound แรงๆแน่ๆ นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง กับอีกเคสหนึ่งก็คือ ถ้าชุดนี้นะครับ เป็นแค่ non ก็เหมือนกันเลยถ้าเป็น non ก็คือเป็นแค่ A นะครับ rebound B แล้วจบขา C ถ้าจบขา C ก็คือดีต่อได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสิ่งที่เราต้องมาตามต่อคือถ้าเราดูโครงสร้างใหญ่เนี่ย ถ้าเอาชุดนี้เป็นเกณฑ์ ในการลงลองวัดเป้าก่อนครับชุดนี้ ราคาก็ลงมา ถามว่าลงต่อได้ไหมก็ยังมี target ในการลงอีกนะถ้าเกิดว่าจะลงต่อให้ถึงเป้าจริงๆเนี่ยลงได้ถึง1791ถึง1810เลยถ้าชุดนี้จะลงมาเป็น non นะ ใน segment ที่3เนี่ย A B C เนี่ยอาจจะลงมาถึงตรงนี้เลย1791 1810เนี่ยเป็น target ของการลงชุดนี้นะครับและอาจจะมีการเด้ง rebound สักรอบหนึ่งถ้าจบเป็นขาที่1ก็อาจจะดีด rebound แรงๆแต่ถ้ายังไม่จบก็อาจจะเป็นการเด้งขึ้นลงต่อเพราะฉะนั้นในภาพระยะกลางเนี่ยขาลงยังได้เปรียบระยะสั้นอาจจะมีการลุ้นเด้งได้บ้าง นะครับเดี๋ยวเรามาตามชุดนี้ต่อนะครับว่าชุดนี้ ลงมาเป็นยังไงแล้วบ้างถ้าเราดูจากตรงนี้เห็นแล้วว่ามันมีอาจจะมีเป็น segment เดียวกันอยู่นะครับอาจจะมี1 segment หรือ2 segment นะครับลอง drop ไปดู4ชั่วโมงครับ1 segment 2 segment 3 segment ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยมีการลงก็คือ1 segment นะครับ2 segment 3 segment นะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ week เป็นเกณฑ์นิดนึงนะครับ ของ day เป็นเกณฑ์นิดนึงตรงนี้เป็น segment ที่1เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดขาลงใช่ไหม ของเทรนชุดนี้เราเห็นแล้วว่ามันเป็นเทรนชุดเดียวกันนะครับ ตรงนี้เริ่มมีการแยก segment นะครับแยก segment เราใช้4ชั่วโมงในการช่วยแยกอีกที พอเรามาดู4ชั่วโมงเราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ย ชุดเนี้ยเรารวบเป็น segment เดียวกันได้1 segment 2 segment 3 segment ตัวนี้จะเป็น segment ที่4หรือเปล่าเพื่อลง segment ที่5หรือเปล่าของขา 4 ชุดนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเป็นคลื่น1ก็ได้นะครับแล้วตัวนี้จะเป็นคลื่น2ตัวนี้จะเป็น 3x นะครับตัวนี้จะเป็นการ rebound ของขาที่4เพื่อลงขาที่5แต่ถ้าตัวนี้มี rebound แรง overlap หัว1อาจจะเป็นสัญญาณของชุด terminal ก็คือแปลว่าเทรนขาลงเริ่มอ่อนแรงอาจจะเห็นการ rebound แรงๆได้ นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับถ้ามาไม่ถึงโซนเนี้ยไม่ได้ overlap เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะลุ้น new low ได้เพราะฉะนั้นส่วนตัวยังมองว่าเด้งขึ้นมาหน้า sell ยังน่าสนใจนะอาจจะจังหวะเล่นรอบย่อสักรอบหนึ่งถ้าย่อแล้วลุ้นเป้าคือ low เดิมหรือว่า ต่ำกว่า นะครับ ลองเช็คนิดนึงว่าตรงนี้ผมมองว่าเป็น logic ของคลื่น3ได้อยู่นะเพราะว่ามีน่าจะมีคลื่นขยาย นะครับน่าจะมีเป้าคลื่นขยายอยู่ ใกล้เคียงครับ 161.8 นะครับ หรือถ้าเป็น non ก็ เป็น non ได้อยู่นะเนี่ยยังเป็นแบบ168ก้ำกึ่งนะมันถ้าเป็นคลื่นขยายก็เป็นคลื่นขยายที่ไม่ดีครับเป็นเพราะ2ก็เก็บขอบไม่ได้ดีมาก นะครับก็มีโอกาสที่อาจจะเห็นการ rebound แรงๆได้อยู่ นะครับการ rebound แรงๆเพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นเนี่ยถ้า4ชั่วโมง ลุ้นกลับตัวได้เนี่ยก็พอลุ้นได้อยู่นะชุดเนี้ย มีโอกาสนะที่ segment เนี่ยอาจจะจบแล้วนะครับ segment ที่1 segment ที่2ชุดนี้ นะครับเนี่ย ไล่ลงมาตรงนี้มี1 segment 2 segment 3 segment ตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้างย่ออีกก็คืออาจจะมี1น้อย2 rebound 2น้อยลง3น้อยอาจจะมี4น้อยแล้วก็5น้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะลงต่อแบบในเทรนก้อนชุดนี้ชุดเดียวกันเลยนะ ผมมองว่าระยะเวลาเนี่ยก็ควรพอๆกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้เวลาประมาณ20ชั่วโมงประมาณ1วันนะทีถ้าประมาณ20ชั่วโมงถึง1วัน ชุดเนี้ยก็น่าจะทราบประมาณ20ชั่วโมงก็ประมาณวันพรุ่งนี้ถึง วันพุธถึงวันพฤหัสน่าจะทราบแล้วถ้าเกิดว่าวันพุธพฤหัสขึ้นมาแล้วไม่ได้มีการ rebound อาจจะเกินครึ่งแท่งเนี่ยอาจให้ระวังไว้เลยอาจจะเป็นการเด้งของคลื่น4เพื่อลง5แต่ถ้าเกิดว่ามันมีไซส์ที่ใหญ่ ก็อาจจะ confirm แล้วว่าชุดนี้อาจจะจบอาจจะเห็นการ rebound แรงๆอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ เพราะชุดนี้เป็นไซส์ของขาที่4เพื่อลงขาที่5ใช่ไหม ประมาณนี้เพราะฉะนั้นชุดเนี้ย ในภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการเด้งได้นะครับในภาพระยะสั้นอาจจะมีการเด้งได้อาจจะเด้งที่โซนนี้เลยหรือว่าอาจจะ ลงอีกสักขาหนึ่งแล้วเด้งก็ได้ นะครับเราดับไปดู1ชั่วโมง เพื่อไล่มาดู segment นี้ ชุดเนี้ย ก็ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเด้งได้เพราะฉะนั้นแนวรับระยะสั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครจะ bet ก็คือเข้าเลยนะครับสำหรับหน้า buy นะ ลุ้นเข้าเลยนะครับอาจจะลุ้นเป้าเนี่ยมีแค่โซนสีแดงด้านบนนั้นแล้วใช้ low นี้เป็นจุดออก นะครับอาจจะได้ลุ้นเล่นรอบเด้งก็คือ1884ถึง1861แต่ถ้ามันมีการจบเนี่ยมันขึ้นได้ถึง1898แล้วก็1908เลยนะถ้ามันเป็นการจบ segment ของขาลงอาจจะ rebound แรงได้ถึงโซนนู้นเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่จบแนวรับระยะสั้นเนี่ยจะมีโซนนี้อยู่1803ถึง1783เนี่ยเป็นโซนที่มีโอกาสเด้งได้นะครับมีโอกาสเด้งได้เลยถ้าตรงเนี้ย ทิ้งตัวลงมาก่อนนะครับ ทิ้งตัวลงมาก่อนไม่ได้แบบลีลากินเวลาข้างนาน ถ้าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกียง sideway ไปถึงคืนเนี้ยหรือคืนเนี้ยหรือพรุ่งเนี้ยโซนเนี้ยมีโอกาสที่จะเด้งได้หรือถ้า worst case ลงแรงๆก็อาจจะมาถึงโซนนี้ นะครับโซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจอีกโซนหนึ่ง ส่วนตัวมองว่าถ้าลงมาขาหนึ่งตรงเนี้ยอาจจะเป็นรอบเด้งหรือรอบกลับตัวได้ของตัว Ethereum นะครับของ Ethereum เพราะว่า4ชั่วโมงมันก็ ถ้าตัวนี้พักตัวลองวัด target ของขา5คร่าวๆก่อน ถ้า3จบตรงนี้ใช่ไหม จุดเริ่มต้นของ3นี่4เนี่ย5เนี่ยมันก็จะประมาณเท่าไหร่เนี่ย1805 1797นะครับ ประมาณนี้แหละ1783ได้อยู่ นะครับเดี๋ยวขอย้อนตรงนี้นิดหนึ่งนะ1798 1787เป็นโซนนี้ได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันลงขาหนึ่งเนี่ยตรงนี้มีโอกาสที่จะเด้งหรือ rebound ได้อยู่ นะครับถ้าไม่ผ่านตรงนี้ เพราะฉะนั้นสรุปเลยหน้างานก็คือถ้าเกิดว่าใครจะ bet หน้า buy ก็ bet ได้นะใช้จุดนี้เป็นจุดออกลุ้นเป้าก็คือตรงนี้หรือว่าสูงกว่ากรณีที่มันจบแต่ถ้ายังไม่จบเนี่ยระวังการเด้งพลองต่ออาจจะมาตรงนี้และตรงนี้อาจจะลุ้นกลับตัวได้แต่ถ้าลงแรงๆก็คืออาจจะมาตรงนี้ นะครับยกเว้นว่าถ้าลงแรงมากๆเนี่ยอาจจะเป็นการลงของภาพใหญ่อยู่ ก็คือขาเนี่ยยังไม่จบ ขาที่3เนี่ย ขาที่3เนี่ยยังไม่จบ เพราะว่าจะมีเป้าในการลงอีกชุดหนึ่งนะครับถ้าชุดนี้ เป็นเทรนชุดเดียวกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกเป้าในการลงก็จะเป็นโซนสีฟ้าตรงเนี้ยมีโอกาสลงมาได้อีก มองประมาณนี้เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นระยะสั้นก็คือ Ethereum หน้า sell ยังได้เปรียบอยู่ระยะสั้นอาจจะมีการเด้งได้มองประมาณนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบ การวิเคราะห์แบบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเทรดให้กับเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากสวัสดีครับ